สยามเซเลคชั่นบริษัทการตลาดและการโฆษณาออนไลน์ที่กำลังมาแรงนำทีมโดยคุณทัชชะชัยปราณีด็อกเตอร์ปิยสุนีปราสาทตทองโอสถชัยปราณีหนึ่งในลูกหลานตระกูลมหาเศรษฐีอันดับหนึ่งในห้าของประเทศไทยที่มีธุรกิจมากมายเช่นโรงพยาบาลสายการบินเป็นต้นมาพร้อมกับซีอหนุ่มไฟแรงคุณนพวินกิติรัตน์ไพศาล นักธุรกิจยุคใหม่ที่มีประสบการณ์คับข้างกว่า14ปีทางด้านธุรกิจออนไลน์พร้อมลุยงานกับทุกคนด้านออฟไลน์กับคุณเขมรัฐทองรัฐที่จะมาพนึกกำลังกันสร้างความแข็งแกร่งทางด้านการตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศสุดท้ายกับคุณสสิทันพุทธคุณปัญญา CTO มือฉมังที่จะมาวางระบบให้ s e l e c t i o ่ไม่เป็นรองใคร Selection มีความพร้อมในการสร้างธุรกิจอย่างมั่นคงด้วยบริษัทที่ตั้งอยู่บนพื้นที่กว่า20ไร่ใจกลางเกษตรนวมินมูลค่าหลายพันล้านบาทพร้อมทั้งมีเงินทุนหมุนเวียนเป็นกระแสเงินสดปลอดเงินกู้100%มีทีมผู้บริหารที่มีความเชี่ยวชาญในการทำงานกันอย่างเป็นระบบทีมงานสื่อโฆษณาคุณภาพที่สามารถผลิตสื่อซัพพอร์ตทีมงานได้อย่างหลากหลาย มีระบบสอนงานออนไลน์ไม่ว่าคุณจะอยู่ที่ไหนก็สามารถเรียนรู้งานได้อีกทั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยช่วยให้การทำงานเป็นไปได้อย่างง่ายดาย Selection นับเป็นธุรกิจออนไลน์รูปแบบใหม่ที่น่าจับตามองไม่ต้องลงทุนไม่ต้องสต็อกของไม่ต้องส่งของเองโดยระบบ Digital Biosphere ที่จะช่วยให้คุณสร้างรายได้ได้ไดหลายช่องทางมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งกับเรา selection